มาหน่อยเถอะนะ นะ อย่าเมินไปแบบนั้นสิ จะให้ทำยังไงอะ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ใจคอเธอจะอยู่แบบนี้เหรอ เฮ้ย ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย ลงมาเหอะนี่มันสายแล้วนะวันนี้ฉันมีธุระสำคัญต้องทำด้วย ฉันไม่ได้ขู่นะ ถ้าไม่มีสักคนอ่ะไม่มีใครสนใจเธอหรอก แล้วพอถึงวันนั้นน่ะจะหาว่าฉันเตือนขอร้องล่ะนะ ลงมาได้แล้ว ลงมาแล้ว อย่ามาทำหน้าตาเย่อหยิ่งใส่ฉันแบบนั้นนะ นี่คิดว่าตัวเองมีทางเลือกแล้วหรือไงฮะลงมา นี่มากินนมนี่มาเร็ว เมียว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  ลงมาเถอะนะขอร้องล่ะ นะ นะเดี๋ยวฉันต้องไปแล้วนะ นั่นแหละลงมาเลยใกล้แล้วทางนี้ทางนี้เมียวเมียวเมียว หรือนี่จะเป็น จูบแรกของฉัน
ตื่นได้แล้ว
เฮ้ยลงมาได้แล้วเหรอ ดื้อจริงๆเลยนะ ขอบใจมากนะ เธอเก่งมากเลยอะ
เด็กใหม่ของเราอะโปรไฟล์เลิศเลอมาก ทัดละปีวโลภาสมาจากเซตะโซเนียว เนื่องจากคุณพ่อของเขาย้ายกลับมาทำธุรกิจในเมืองไทย IQ 200 พอดีเป๊ะ
ครับ
น่าจะเยอะกว่าครูบางคนของเราที่นี่อีกนะคะ เป็นเด็ก IQ ประเภท multi genius ทั้งกีฬา ภาษา วิชาการ คณิตศาสตร์ แล้วก็พันธุ์พืชต่างๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจู่ๆเราจะได้เด็กแบบนี้มาอยู่ด้วย อ๋อ ว่าแต่ เด็กที่ล่องแล่งล่อแร่ทั้งหลายของครูแห้ง ป่านนี้ยังไม่มีใครมาอีกเหรอคะ
จริงๆแล้วนี่มัน9 โมงแล้วน่าจะมาสักคนได้แล้วนะครับเนี่ย
ขออนุญาตครับ ทัศพีครับ
จ้ะยินดีจ้ะเข้ามาจ้ะ เมื่อกี้ครูเพิ่งคุยกับครูแห้งอยู่เลยนะจ๊ะว่าเธอจะมา แหมตรงเวลาดีจริง ขอต้อนรับอย่างไม่เป็นทางการก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะคือโรงเรียนของเราอ่ะยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้เด็กมีความรู้ความสามารถอย่างเธอ
เอกสารเรื่องการโอนย้ายครับ
จ้ะ ดีจ้ะ อ๋อแล้วก็อีก3 อาทิตย์โรงเรียนจะเปิดเทอม ทัดและพีก็คงต้องอยู่ห้องคิง คือ ครูสอนเองอะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
นัดไว้กี่โมง
สวัสดีค่ะ 9 โมงค่ะ
อยู่ห้องบ๊วยก็เลยมาช้า หรือว่ามาช้าก็เลยต้องอยู่ห้องบ๊วย เรื่องตรงเวลานี่สำคัญค่ะครูแห้ง ยังไงก็อย่าให้เด็กที่ทำตัวเรียนแย่ๆแล้วก็ทำตัวแย่ไปด้วยนะคะ เสียงอะไร
เออ คือ ช่วงนี้หนูกำลังศึกษาพฤติกรรมแมวอยู่อะค่ะ หนูก็เลยชอบทำเสียง เนี่ยค่ะ
นี่ตะหลิว อีกหน่อยอ่ะ เธอถึงขั้นแยกเสียงออกกันได้ว่ามันร้องเพราะหิวหรือร้องเพราะอ้อนนะ
จริงเหรอคะ
จริง
ไปคุยกับครูของเธอทางนู้นเลยป่ะ ไปคุยภาษาแม่แมว ทางนู้น เธอตามนั้นนะ เปิดเทอมแล้วก็เจอกัน
ผมขออยู่ห้องบ๊วยแล้วกันนะครับ พอดีว่าผมอยากจะศึกษาพฤติกรรมเด็กห้องบ๊วยอยู่พอดี ขอบคุณครับ
หลิว หลิว
ค่ะ หืม ดูสิ โดนครูดุเลยเห็นไหม พอแกคนเดียวเลย น่ารักจริงๆเซ็งมากเลยอะอะไรก็ห้องบ๊วย อะไรก็แย่อะไรก็ห่วยไม่มีอะไรดีเลยเนาะ เห็นไหม เธอ ดีจังเลยนะที่อยู่ห้องเดียวกันน่ะ แหม มี IQ ตั้ง200เนี่ย มีไปทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้เนาะ อย่างฉันนะก็มีสัก20 <laughs> ฉันก็ดีใจแหละ ครูเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังยาวเหยียดเลยอะบอกว่าเธอเรียนเก่งมาก จริงๆฉันก็อยากจะบอกครูนะว่าเธอไม่ได้เก่งแค่เรื่องเรียนหรอก แต่ว่าเธอเก่งเรื่องแมวแหละ <laughs> แต่ไม่ได้พูดกลัวโดนดุ เนาะ
ไม่ยอมไปสายเพราะว่าช่วยแมวเหรอ
ไม่ได้เรื่องเลยเนาะ
เปล่านี่แค่ถามเฉย
ถามว่าอะไร
ช่างมันเถอะ
โอเค เอานี่
โอเคง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวก็เธอบอกว่าช่างเหอะเราไม่ใช่เหรอ?